หลังนะฮะ สกอร์ครึ่งแรก4-0นะฮะ ขอบคุณมากนะฮะจอดรถ เอาครับดูเกมฮะครึ่งหลังสกอร์4-0นะฮะเป็นทางด้านของ เพื่อนเดียยูนำอยู่ครับครึ่งหลังนี่ตัวจริงเริ่มมาแล้วนะฮะ ตัวสำรองเริ่มมาครบครับมีการปรับเปลี่ยนแผนครับวางการยืนกันใหม่ครับดูว่าจะเป็นยังไงครับครึ่งหลังเวลามีครับ4ลูกชิวๆเลยครับบอล7คนนี่สนามแค่นี้ฮะ บุกดีๆครับตั้งเกมดีๆนี่บอกว่า ได้แน่นอนครับอยู่ที่จังหวัดครับลงมาแล้วก็ครึ่งหลังจ่ายมาเจ้าตีครับตีแบ็คขวาครับตีเริ่มเล่นตำแหน่งที่ถนัดแล้วก็เจ้าตี เดี๋ยวทุ่มต่อครับ คือกลับมาตั้งใหม่ครับอ๋อ เดี๋ยวเราไม่คุ้นชินในเรื่องของสภาพสนามครับเรื่องของขนาดของสนามครับไงใครปรับจูนได้ก่อนนี่บอกว่ามีสิทธิ์ครับโอ้โหแล้วดูโดนบีบครับตอนนี้รวมเพื่อนเดียวอยู่ คุณ วัดทำยังไงครับ เตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โหนี่พยายามบอกว่าฝั่งดูมีเพื่อนครับไม่ทันแล้วครับเตะทิ้งไปแล้วครับ เดี๋ยวทุ่มต่อฮะ ตอนนี้สายฝนก็ โปรยปลายนะฮะบางๆครับบางๆคาดว่าทั้งคืนนี้นี่ อ้าวช้าครับตัวนี้โอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนเลยครับนี่ครับค่อยๆบีบเกมขึ้นมาครับอาจารย์นนท์ ลั่นครับแต่ ตัวบางเสร็จสับแล้ว ถือกลับไปครับตั้งใหม่ครับ ตีออกไปทางขวา ค่อยๆเซตเกมมาครับยิงไกลบอลตกพื้นแต่แม่ยังได้อยู่ครับหมายเลข7ยิงด้วยซ้ายโอ้โหหนักจริงๆครับประตูนี่บินไปแล้วครับโอ้โหแต่ติดกำแพง ทุ่มต่อครับถือกลับมาตั้งใหม่ วัดทำยังไงครับถือกลับไปที่ผู้รักษาประตู ตูก็มาแล้วครับ ปิงครับมาช้าหน่อยครับรถติดครับมา <laughs> นี่เริ่มชุดฟูมากขึ้นครับ ชิปมาตรงกลางแตะต่ออีกที ต่อบอลกัน ที่หมายเลข4ให้ออกที่เบอร์11ดีดคืนไม่ดีครับโอ้โห จังหวะนี้ นี่ครับ นัดต่อไปนะครับขอให้เรื่องของเสื้อผ้านะครับ เอาไว้พร้อมเลยครับ เพราะว่าจะได้สวยๆครับถุงเท้าเราแจกแล้วครับขอแค่เสื้อแค่นั้นเองครับกางเกงเราไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ครับเอาแล้วครับทางซ้ายมาแล้วได้ไปเต็มจริงแล้วซ้ายโอ้โหแป๊กครับหน้าจังหวะนี้ โอ้โหวางบอลไม่ดีครับจังหวะยิงด้วยซ้ายครับบอลเป็นแป๊กครับ เอาเปลี่ยนมาได้ครับเจ้าไข่แตะรอบโอ้โหแต่มันแรงครับแม่จังหวะนี้ ต่อไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับบอลทะลักมาถึงเจ้าปิงเลย เอาเลยครับบอลเซตตรงกลางเจ้าไข่แปะออกไปทางขวาครับตี เป็นครึ่งหลังนี่อาจารย์นนท์ครับของบอลเป็นหลักเลยครับ ไปเข้ากลางมา ให้ทางขวา เจ้าไข่ยกโอ้โหจังหวะนี้ ทางไว้เลยครับโอ้โหเจ้าไข่จังหวะจะกระทากไปผู้สิทธิ์เตือนครับ อีกทีหนึ่งนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ จังหวะนี้ครับ เจ้าไข่กระชากไปแล้วครับจังหวะนี้แขนไปบังไว้ครับสิทธิ์เป่าเปลี่ยนชุดรอได้ครับคู่ต่อไปทีมเพื่อนๆนะครับพบกับทางด้านของมิตรสัมพันธ์นะฮะ อุ้ยโอ้โห ทัดด้วยซ้ายครับนี่ฮะ ตอนนี้ไซก่อยออกไปครับตอนนี้ไม่ตรงกรอบครับ ไปตั้งเลยครับประตู ตีเตะทิ้งมาพักอกลงตีพระราม8ครับ ยังไม่ได้ครับตรงกลางเก็บได้หมายเลข4ตัวเล็กคล่องครับโอ้โหทีมนี้นี่เน้นต้องบอกว่าความสูงนี่ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ เน้นประมาณนี้ครับดูครับทางซ้ายขึ้นมาทันไหมครับสปินไปจังหวะนี้โอ้โหบอลแรงครับออกไปเลยครับ สี่ครับครึ่งหลังอาจารย์นนท์ทำได้ดีเลยนะฮะ ต่อบอลส่งบอลกันได้ ดีขึ้นครับจังหวะนี้อ้าวเสียบอลครับจับบอลลั่นเหลือ11 11แตะมาจับบอลก็ลั่นเหมือนกันครับโอ้โหเนี่ยวันนี้ให้บอลนี่ต้อง เนียนจริงๆนะครับละเอียดจริงครับเพราะว่าสนามมันลื่นครับ จังหวะนี้ฟาวครับมาจากด้านหลังครับโอ้โหเราดูเพื่อนด้วยครับ เอาแล้วจังหวะนี้หลุดเข้ามาประตูเสียบแล้ว เตะทิ้งออกไปได้ครับโอ้โห แล้วไงครับจังหวะนี้ เริ่มบาดเจ็บไหวไหมฮะ ผู้ตัดสินนี่ให้เล่นไวไปก่อนครับจังหวะเมื่อสักครู่ ครับขอโทษกันนะฮะจังหวะเข้าบอล ลูกสูตรครับโอ้โห อ๋อจริงจังหวะนี้ไม่เข้าครับ หลุดออกไปครับ คืนนี้บอลยูโรใครเตะครับ อ๋อแกเรตเบลเจอเบลเยียมครับ อ๋อ ไหลจับบอลได้ไหมโอ้โหลั่นครับตัวนี้เอ้าแล้วจะล้มเอง เล่นมาทางขวา จิ้มเข้ากลางเอาแล้วครับยังได้อยู่ในวันนี้ดีต่อไปโอ้โหสี่ออกมาทางซ้ายเปิดเข้ามาทะลุไปเจ้าปิงครับมาดักทิ้งออกไปได้ครับ ลุกทุ่มขึ้นมาครับ เอาทางซ้าย เอายังได้อยู่ครับไหนต่อ จังดักบอลได้ เจ้าไข่เอาเหยียบบอลเจ้าไข่ยังไงครับตัวนี้โอ้โหดูครับไข่คล่องจริงๆครับแล้วก็เปลี่ยนไปเจ้าตีทันไหมโอ้โห มีการเปลี่ยนตัวครับหมายเลข11ออกครับเบอร์8ลงครับแกนกลางครับเสิร์ฟกลางแล้วเอาเจ้าอ๋อครับการเล่นหน้าแล้วตอนนี้ หลุด ยิงโอ้โหทำชิ่ง 1-2 ครับโอ้โห นี่ครับครึ่งหลังนี่ทางด้านของอาจารย์นนท์นี่ไปเน้นกันยืนแพ็คนะฮะ โอ้โห DRU ก็เล่น โดยการทำชิ่ง 1-2 ครับหลุดเข้าไปครับยิงครับโอ้โห ครึ่งหลังที่เกมนี่ได้ครองบอลเยอะกว่าเลยครับอยากเห็นได้ชัดเลยว่าอาจารย์นนท์แต่จังหวะจบครับพวกเขาเองมีปัญหาครับวันนี้ เตะมุมครับ เสาแรกจิ้มโอ้โห น่าโดนไม่เต็มอีกแล้วเตะทิ้งทันไหมครับเบอร์11กัดทันแล้วกัดทันแล้วทันครับโอ้โหดียอดเจ้าปิงครับส่งวิญญามาเนลนอยก็บอกว่าตัดไม่ได้4ให้ทางขวา แต่ทำชิงมาอ้าวลั่นครับตอนนี้เจ้าไข่ อ้าวเสียบอลแต่ยังได้อยู่ครับเจ้าไข่วนแล้ววนแล้วทำชิงมา ไข่จะไปโอ้โหมันไปลำบากครับมากแล้วโอ้โหหลอกสวยครับเซนเตอร์ฮับ ให้สั้นๆครับทางซ้าย ให้กลางเบอร์10ขวางไปครับทีมหมายเลข4ดูครับ ทิ้งแล้วชิปมาตรงนี้ เดี๋ยวไม่ได้ครับจะถ่ายบอลในวันนี้ที่ต้องออกก็ไม่ทันครับโอ้โห ปัญหาอยู่ที่จังหวะจบนะครับ นั่นเองครับที่เหลือนี่ต่อบอลเคาะบอลส่งบอลนี่ได้แล้วครับ11 นาทีครับ เวลาเหลือ11 นาทีเวลามีครับดูว่าลูกประตูตีไข่แตกครับจะมาเมื่อไหร่ครับบอลไม่โดนตะข่ายนะครับถ้าบอลโดนตะข่ายด้านบนนี่ถือว่าเป็นลูกออกข้างไปนะฮะ ลวงบอลมาสวยครับจังหวะนี้เจ้าไข่เจ็ดยิงอีกแล้วครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่ แบ็คซ้ายตรงนี้ยิงหนักจริงๆครับ โอ้ ตัดโดยซ้ายครับบอลพุ่งจรวดเลยครับ แล้วเล่น โอ้โหเพื่อนยังยืนดู ด้านหน้าอยู่เลยครับโอ้โหส่งเลยครับ ทีมต่อมา อ้าวจับบอลไม่ดีครับหน้า ขอโทษเพื่อนเลยครับ จับได้ ลืมเป็นสองโอ้โหปล่อยลั่นไปถึงผู้รักษาประตูเลย คว้างไกล โหม่งมาได้เก็บบอลได้ครับหมายเลข 4โอ้โหดูครับ ออกทางซ้ายมา สองคืนกลับไปตั้งใหม่ครับ โอ้โห จ่ายจังหวะนี้ไม่ดีครับเจ้าไข่โดนจิ้มทิ้งเอาไข่ได้แล้วจับบอลมาจ่ายลูกมาโอ้โห ไม่ได้อีกครับ นิดๆหน่อยๆครับนี้ติดกันตลอดครับ โอ้โหจ่ายจับจ่ายครับนี่ ตรงกลางเบียดกัน จับบอลตอนนี้จ่ายต่อมาหลุดมา11แต่ลอดขาแต่เป็นเจ้าตีมาเอาลงโอ้โห จังหวะนี้ลองเหมือนจะได้ครับโอ้โหลองไม่ดีครับ โอ้โห ปิงก็ไม่ได้ทันตั้งตัวครับวันนี้ บอลมันลั่นครับมาเข้าทางหมายเลข11ก็ซัดเพียงเดียวหายไปเลยครับ โอ้โห หัวแฉลบครับจังหวะนี้เตะมุมครับ โอ้โหดูครับไม่ได้อีกครับ <laughs> ผ่านหน้าประตูไปอีก ผมคือ เตะทิ้งครับ เอา เกือบสับสนครับ วันนี้หมายสี่ทำไง ตัวบางเสร็จใส่จะไปไม่ได้ฉีดยาเลยครับเอาประตูลั่น ยังตามมาคว้าไม่ได้ดีบอลมันไม่ไกลจากประตูครับเล่นต่อมา เอาไหลคืนเพื่อนไม่ดีจังหวะนี้ตั้งป้อมแล้วจริงประตูเซฟอีกครับโอ้โห ไม่ได้ครับเอาแล้วแต่บอลยาวครับจังหวะนี้ เอาไข่โดนลุมสองไข่ลุกมาแล้วไข่ทิ้งด้วยซ้ายไม่ตรงอีกครับโอ้โห มีโอกาสดีครับแต่จบไม่ลงครับเนี่ยฮะปัญหา เล่นทางขวาครับให้มาก็ติดเยอะมา อย่าลืมครับเข้าไปติดตาม Facebook ด้วยนะฮะติดถึงบอลขับนะครับ ตามดูรายละเอียดต่างๆครับการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันต่างๆนะในทาง เฟซบุ๊กเลยนะฮะ ดูคืนยิงด้วยขวาครับมา ตอนนี้สกอร์ หนีห่างครับดูว่าจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับอาจารย์นนท์นัดแรกครับยังจูนกันอยู่ครับมา วัดให้มาสวยครับเจ้าไข่โล่งโล่งโล่งมีเพื่อนเติมมาแปรวันนี้แปรไปโอ้โห เนี่ยครับ บอลมันน่าจะลื่นครับโอ้โหดูจังหวะยิงจังหวะอะไรนี่ยังไม่ค่อยถนัดถนีเท่าไหร่ครับ เอ้าแล้วทุ่มมาไม่ดีครับอย่างนี้ยิงด้วยซ้ายครับเลยประตูปาดดีครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหครึ่งหลังงานชุกเลย โอ้โหไม่สามประตู เพื่อนเดียอยู่ครับ ลูกศูนย์ไม่ได้ครับแม่แล้วเตะไซก้อยทิ้งออกมาต้องใส่จับบอลไม่อยู่ครับในถึงยกปิงเลย ตีให้ ตีออกไปทางขวา วัดให้เข้ามาออกทางขวาไปแล้วครับอาจารย์นนท์ขาขวาตั้งป้อมครับติดจริงจังหวะนี้ก็เฉียวไปอีกครับ นี่ครับเฉียวไปเฉียวมาครับโอ้โหยิงกันยังไม่ตรงกรอบครับ จับบอลมา ฟาวครับจังหวะนี้ เขาบอกว่าครึ่งหลังเนี่ยโอกาสครองบอลโอกาสยิงเนี่ยไปอยู่ทางด้านของอาจารย์นนท์ส่วนใหญ่ครับแต่ยังจบไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับ แล้วทางด้านของลุงเพื่อนเดียยูเนี่ยกระสวนดีอยู่แล้วครับแล้วปล่อยก็โอ้โห ไม่โดนปล่อยหล่อหมดครับช่วงนี้ก็เลยสับสนครับหลุดไป 2-3 คนครับ5 นาทีเศษๆครับเวลา ครึ่งหลังแล้วนะครับคู่ที่3ครับจากมิดฟิลด์ดิวิชั่นลีกครับเปิดสนามวันนี้ รหัสสุดหน้าครับก็จะเป็นทางการนะครับถุงเท้าอะไรยังไงก็แจ้งได้เลยนะฮะเปิดตัวครับ สายชนครับลงนะฮะ เปิดยาวมงทิ้ง ผลักลงได้ จังหวะนี้ถือกันไปครับบอลเปลี่ยนทางขวาแต่บอลจังหวะนี้ด้านนอกครับด้านนอกไปแล้ว ขอบคุณมากครับ
ซุปตาจริงเดินสายต่อ
เดี๋ยวลูกทุ่มครับคืนกลับมา นั่งด้วยเมื่อย
ทำก๋วยเตี๋ยวด้วยเลย
วัดตอนนี้การเล่นกลางครับวัด ตี ให้ที่วัดค่อยๆเซตบอลครับตอนนี้ นี่ครับต้องขยับเคลื่อนตัวมากกว่านี้ครับหมายเลข8ซัดด้วยซ้ายโอ้โหติดบล็อกเอามากันอยู่ตรงกลางไหลออกมาแล้ววันนี้โอ้โหแรงขึ้นนะ4 นาทีเศษครับเวลา นำอยู่ที่6 ประตูครับ จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าโอ้โหนะครับไม่ดีสายชนลองดอกยิงครับโอ้โหติดเจ้าตีครับยังมาบล็อกไปได้ครับจังหวะนี้เปลี่ยนตัวครับ เป็นใครครับตีออกแล้วครับนี่ ซ้ายทีขวาทีครับตี เปลี่ยนตัวออกไปครับ
ไม่พี่ คันแผลพี่
DRU ขึ้นมาเอาบอลอยู่ไหนครับเอาแล้วครับสวนกลับครับหมาย8ไหลต่อมาทางซ้าย วัดให้มาใครเจ้าไข่ล็อกบอลอยู่ไหนอ้าวบอลหายครับโอ้โห นี่ครับจับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัดเข้ากลางบอกมาเอาแล้วครับวัดตัวนี้ขวามีซ้ายมี ลั่นครับต่อเข้ามา จิกด้วยซ้ายครับโอ้โห จังหวะยิงจังหวะจับบอลวันนี้ พวกคึงๆนี่ผมว่าจะไม่ค่อยได้ครับวันนี้ <laughs> สายคึงนี่จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับฝนมันตกครับ เอาบอลนี่ครับจับเขาอยู่ เจ็ดดีต่อทางเอเลสี่จับบอลโอ้โหยังไขว้มาได้ตัวนี้พลิกบอลกันนี่ครับจังหวะ สุดแล้วก็ปล่อยได้ปล่อยกันสายชนแต่ลงไม่ผ่านครับโอ้โหดักไว้สวยครับ เอาแล้วโดนบีบวัดคือเจ้าปิงเลยครับ ปิง เล็งอยู่แล้วเตะทิ้งขึ้นมาโหม่งเช็ดสวยเลยครับไข่จับแล้ว ล็อกกลับมาครับโอ้โหแรงครับโอ้โหแล้วดูช็อตแก้ไขครับโอ้โห ทำได้ดีจริงๆครับออกส้นจังหวะนี้ ไหลมาโอ้โหหลุดแล้วครับแล้วยังไงครับได้ไหมครับสายชนล็อกบอลหายครับโอ้โห เกมวันนี้เปิดหน้าแล้วครับทางด้านของอาจารย์นนท์นี่ก็ต้องการประตูแทแต่ลูกหนึ่งฮะโอกาสมีอยู่นะครับวันนี้นี่เฉียวไปเฉียวมาอยู่ครับ ทางขวาล็อกมาอยู่ให้ไว้ครับ ตัดไหลเลยครับเนี่ยฮะ ออกไป ไหลมาสวยครับจับบอลแรกได้ยิงยัดบอลออกหลังครับ ยิงครับเข้าคาน2 นาทีครับไม่ถึงแล้วด้วยครับ2 นาทีสุดท้ายครับ
เดี๋ยวเจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็น
นี้รับได้ครับการสกัดครับ งัดทางขวาเอาแล้วหลุดเข้ามา ประตูเซฟครับมาบอลออก หลังไปก่อนแล้วครับโอ้โหจังหวะแตะบอลนะ คู่ต่อไปก็เพื่อนๆนะครับพบกับมิตรสัมพันธ์ครับคู่ต่อไปเตรียมตัวด้วยฮะ จับบอลลั่นครับ น้องแตะบอลโอ้โห speed มาเอาตัวบังออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจังหวะนี้
ดาวผมบางบอล
นาทีสุดท้ายครับ เปิดยาว ประตูชกทิ้งเตะไม่โดนครับ ตัวบัง ให้ทางขวา จะให้จังหวะนี้เอาตัวบังโดนบีบครับโดนบีบปุ๊บคืนกลับมา ยัดเข้ากลาง ได้ไหมโอ้โหดูครับโดนบีบแล้ว เนี่ยอยู่ขอบอลต่อบอลกันดีก็ดูครับแก้ไขกันมาได้แล้วจ่ายมาจังหวะนี้เจ้าชนแปรคืนปิงทันไหมโอ้โห ไม่ทันครับโอ้โหจังหวะนี้แก้กันมาตั้งแต่หน้าประตูเลยครับโอ้โหเป็นลูก ทีมโกของจริงครับ ต่อบอลกันมาสวยครับ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เวลาบาดเจ็บนาทีเดียวนะฮะครึ่งหลังนาทีเดียว เอาวัด ได้ไหมครับจังหวะนี้ชนเสาอีกโอ้โห ยิงแล้วยิงอีกครับ ยังไม่ได้เป็นลูกทุ่มนะครับบอลออกข้างบอลชนเสาแล้วออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเดียอยู่ โอ้ไม่ได้ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับมาสองทีมครับกลางสนามครับจับมือกันนิดนึงนะฮะโอ้จบไปก็เอาชนะไม่ได้ครับวันนี้จับไม้จับมือขอโทษกันนะฮะจังหวะเข้าปะทะก็มีกันบ้างครับเล็กน้อย ขอโทษกันไปครับจังหวะเข้าบอลปะทะบอลครับมีกันบ้างครับยังมีอีกหลายนัดครับบอลลีกแข่งกันยาวๆครับเดี๋ยวปรับปรุงทีมมันหน่อยครับ ด้านเพื่อนเดียอยู่ก็ เอาชนะไปได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกทีมนะฮะขอบคุณด้วยนะครับ ฟิลิปเล็กน้อยสองทีมให้เต็มเปี่ยมเลยครับขอบคุณด้วยนะฮะ คู่ต่อไปครับลงบอล